อัดคลิปแน่เลยอ่ะ
เนี่ยอัดคลิปแล้วเนี่ย
มาอัดคลิปแกล้งเราตลอด
อ่ะอ่ะอัดคลิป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 
โอ้
สัมภาษณ์กันเนตี้ไผสัมภาษณ์ไผก่อนเอ้าสลับกันสัมภาษณ์เบิ่ง
สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ทีนี้ที่ที่เดิม
ที่นี่ที่เดิม
<laughs> ที่เดิมแห่งนี้ เอาสัมภาษณ์กันเบิ่งเอาเอาพอสัมภาษณ์ลูกเบิ่งบัดนี้ถามความรู้สึกของลูกเบิ่งบัดนี้เอาเอาสลับกันถามเบิ่ง
ไม่ถาม
โอ้ถามก็เจ้าเนี่ยเอาไม้จ่อปากเขาที่เรา
กินอย่างเดียว
<laughs>
มื้อนี้ใครเป็นคนจ่ายคะ
วันนี้ประกายใจครับ
มื้อนี้ปากกายจ่าย
อืม
มื้อใดพอใจ
ตอนเย็นก็จ่าย
โอ้โอเคกะให้เขาเจ้ากินข้าวก่อนกันละกันนะคะเขาเจ้าว่า
กับเขาไม่หยังเนี่ย
กับข้าวนะคะมื้อนี้มีอ่าที่สั่งมาให้นางพ่อกับลูกของนางนะคะก็มีอ่ากุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็มีปลาอินทรีหลนแล้วก็มีอ่าปลากระพงนึ่งซีอิ๊วเพราะว่าอันนาง request มาแล้วก็หลนนางก็มักอันกุ้งอบวุ้นเส้นสั่งมาให้พ่อเพิ่นนะค่ะก็ให้เพิ่นกับพ่อเพิ่นพากันกินข้าวก่อนเนาะเอองวดหน้าก็เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง มีหยังก็สิมารีวิวกันให้เบิ่งกันอีกหน่อยหนึ่งมื้อนี้ก็อยู่ไสนี่
ท่านผู้ชม
บ้านนายถึกโฮมสเตย์
บ้านนายเถิกโฮมสเตย์เพิ่นว่า
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเอออ่ะอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบริเวณรอบๆแม่น้ำกัน นี่ มีเรือนำเด้มีเรือยอชต์นี่ยามมื้อเช้านี่ อ่า แล้วแต่เหมาเขาบอกว่าแล้วแต่เหมา เขาบอกว่าเบื้องต้นก็พันหนึ่งบัดนี้เขาก็สิพาแบบตระเวนทั่วแม่น้ำไอ้บางปะกงเนี่ยน่ะ นี่นี่ก็พระวัดบริเวณนี้ก็เบิ่งแม่น้ำอันนี้เป็นบรรยากาศประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงเด้อเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็กระเช้า ผู้ใดชอบรับประทานอาหารที่แบบว่าพีคๆเนี่ย เนี่ย ไปทานในกระเช้าก็ได้ กินข้าวในกระเช้า อันนี้ก็บริเวณโรงอาหารเพิ่น มันธรรมชาติ นี่ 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 มีแรงบันดาลใจแหน่ก็มาก็ได้นี่ก็พนักงานเพิ่นก็น่ารักไคแหน่
วางไว้ก่อนกินข้าวก่อน
แต่ละคน อืม ค่ะ วนมาพ้อกับลูกอีก เขาเจ้าก็เหวี่ยงกันเรื่องว่าให้กินข้าวก่อน บ่ให้เบิ่ง บ่ให้ ไอ้ เล่นโทรศัพท์
บ่ได้เล่นโทรศัพท์ค่ะเฮ็ดงานเลยค่ะ
อ่า บางคน
ลูกค้ารายมาก็ต้องตอบ
อ่า ลูกค้า LINE มาก็ต้องตอบ
ชีวิตนี้มีแต่งานกับเงินกับพ่อ
เออ
ผัวไม่มีจ้ะ
เออ ผัวบ่มี ผัวบ่มี มีลูกเป็นหมาเด้อพี่น้อง พี้ จุดพีกบ่ ชีวิตฉัน นั่น
ร่วมกัน